แจ็คพอตแตกครับคุณผู้ชมครับล่าสุดไทยลีกสดมาล่าผงาด TOP3เอเชียเล่นเอาจีนฉุนออกมาด่ายับกับการผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายถ้วยเอเชียพร้อมกับคว้าสิทธิ์2+1+1 ลุ้นยิง CR7 ถึงแผ่นดินซาอุดิอาระเบียและยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับคอมเมนต์แฟนเอเชียครับที่ออกมาพูดถึงบุรีรัมย์ไทยลีกของเราเป็นอย่างมากว่าไม่น่าเชื่อว่าบุรีรัมย์จะผ่านเข้ารอบไปได้รวมไปถึงคอมเมนต์จีนด้วยครับที่ออกมาเดือดกันเหลือเกินปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราล่าสุดประกาศรายชื่อออกมาแล้วเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะมากโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางครับชนาธิปลงสุพนัทยิงซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในการอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานและก็การแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เราจะพบกับศรีลังกานะครับโดยการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกจะเอาเพียงแค่ทีมแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายซึ่งล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยครับและก็โค้ชอิชิได้ออกมาประกาศรายชื่อแล้วต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางครับส่วนใหญ่ใช้ผู้เล่นตัวรุกซึ่งการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ผมคิดว่าโค้ชอิชิจะเน้นเกมรุกเป็นพิเศษเนื่องจากมันเป็นจุดอ่อนของเราด้วยในการทำเกมในการขึ้นเกมตัวเลือกมีเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกับผู้รักษาประตูกันก่อนครับเป็นปฏิวัติคำไหมอีกคนนึงก็เป็นภูวดลพลสงครามและก็สารานนท์อนุอินกองหลังครับมีโจนาธานเข็มดีชินภัทรลีออทิตธรอักษรศรีนิโคลัสมิเกลสันสสลักไหประโคนสลึงคารพรหมสุภะสุพนันบุรีรัตน์และก็เอเลียสดอเลาะกองหลังก็จัดหนักจัดเต็มนะเอเลียสยืนคู่กับโจนาธานนิโคลัสฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นสสลักไหประโคนก็กลับมาติดทัพอีกครั้งบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่ามาไม่กี่คนส่วนกองกลางครับนำทัพมาโดยชนาธิปสงกระสินยืนคู่กับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับและก็ยังมีเบนจามินเจมส์เดวิดรวมไปถึงชานรงค์พรหมศรีแก้วพีระดลฉ่ำรัศมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญวีระเทพป้อมพันธ์สุภโชคสารชาติก็เป็นการเลือกใช้เลยครับกองกลางเนี่ยที่แน่ๆเราอาจจะเห็น3ประสานที่น่าตื่นตาตื่นใจนะอย่างชนาธิปกับเบนจามินเนี่ยก็อาจจะลงเล่นด้วยกันหรือว่าธนวัฒน์ครับก็เป็นหนึ่งสไตล์หนึ่งนะครับเป็นสไตล์คล้ายคลึงกับวรชิตแต่ว่าธนวัฒน์จะมีความถึงลูกถึงคนมากกว่าแนวรับเนี่ยก็มีวีระเทพป้อมพันธ์กับพีระดลฉ่ำรัศมีจริงๆเปลี่ยนได้2ชุดเลยกับกองกลางของเรานะครับก็มีเมนหลักแกนหลักคือชนาธิปสงกระสินแหละสำหรับชุดที่1ส่วนอีกชุดหนึ่งเมนหลักแกนหลักผมคิดว่า อาจจะเป็นธนวัฒน์ที่คุมจังหวะเกมหรือไม่ก็เบนจามินเจมส์เดวิดสำหรับตำแหน่งกองกลางนะครับส่วนกองหน้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายพาทิกุตาบสั้นปรเมศอาจวิไลสุพนัทเหมือนตากองหน้าโคนิชิเลือกใช้ถึง4คนและก็น่าจะเป็นการลองแนวรุกของเราด้วยว่าใครเหมาะสมที่สุดในการยืนคู่กับสุพนัทเนี่ยยืนตัวหลักอยู่แล้วครับไม่ต้องคิดมากแต่ว่าอีกคนนึงจะเลือกใครระหว่างปรเมศหรือว่าพาทิกุตาบสั้นนี่เราก็มาดูกันแต่ที่ผมชื่นใจที่สุดน่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางนะเพราะเราจะได้เห็นธนวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับกับการลุกเล่นในทีมชาติไทยหลังจากที่หลุดมา2ปีบาดเจ็บและก็กว่าจะเค้นฟอร์มขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเรื่องยากซึ่งธนวัฒน์เองครับมีวิธีการเล่นแตกต่างจากกองกลางไทยทั่วไปนะเนื่องจากไปฝึกยุโรปไปอยู่ยุโรปตั้งแต่เด็กโดยจุดเด่นเนี่ยคือการออกบอลเร็วนะครับแล้วก็เหมือนมีจังหวะการเล่นที่ปรับสปีดเกมของตัวเองจ่ายบอลหนักแน่นรวมถึงการวางบอลยาวครับที่แม่นยำสุดๆเรียกว่าน่าดูน่าติดตามครับโดยจะแข่งขันกันในวันที่ 21 มีนาคมจะเป็นการอุ่นเครื่องพบกับอัฟกานิสถานครับหลังจากนั้นวันที่ 25 มีนาคมก็จะแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพรอบคัดเลือกพบกับศรีลังกาเป็นงานที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าศรีลังกาโอนมาเยอะเช่นเดียวกันส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเอเชียนะครับที่หลายท่านเองก็น่าจะทราบกันดีว่าในเกมล่าสุดกับถ้วยใบใหญ่ของเอเชียก็คือ FC Champions League Elite ซึ่งบุรีรัมย์ครับมีคิวไปเยือนยะโฮดารุนตะซิมถึงบ้านบรรยากาศเนี่ยท่ามกลางแฟนๆกว่า 40,000 คนที่เข้าชมเกมนี้เกือบเต็มความจุเรียกว่าบัตรขายหมดหน้างานนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่นั่งช่องว่างเนี่ยก็มีเยอะอยู่พอเฉลี่ยผู้ชมออกมาแล้วก็ประมาณ 36,000 คนที่เข้ามาชมเกมที่เจอกับบุรีรัมย์นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเรามาเท้าความกันก่อนครับในเกมแรกเนี่ยบุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับยะโฮแล้วก็จบด้วยการเสมอกันไป0-0นะครับโดยเกมนั้นถามว่าใครเล่นดีกว่าก็หนีไม่พ้นบุรีรัมย์เลยครับเล่นเหมือนเกมนี้เกมล่าสุดเลยซึ่งพอมาเล่นในบ้านของยะโฮแล้วครึ่งแรกอาจจะเป็นรองแต่พอครึ่งหลังบุรีรัมย์ไม่เป็นรองนะครับจนได้ประตูขึ้นนำ 1-0 แล้วก็ไปลงแพ็กเกมรับกันแน่นสุดท้ายเนี่ยยะโฮยิงประตูได้แต่มันมีดราม่าเกิดขึ้นที่แฟนจีนเองก็ออกมาโวยวายครับว่าเฮ้ยทำไมจังหวะนี้เนี่ยมันไม่ล้ำหน้าและก็ทำไมไม่เช็คให้ออกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลยซึ่งไม่มีการตีธงผู้ตัดสินไม่มีการดูนะครับนั่นก็หมายความว่าการเช็คของ VR นั้นเขามั่นใจ 100% ก็เป็นจังหวะล้ำหน้าในวินาทีสุดท้ายของเกมก็เป็นอันบุรีรัมย์ครับเฉือนชนะ 1-0 จากประตูสุพนัทเหมือนตาที่ญี่ปุ่นเองก็ยังสเกายังจับตามองอยู่ว่าเฮ้ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะกับบอลเอเชียแต่ว่าสุพนัทเล่นดีเกินกว่าที่คาดไว้จริงๆครับงานนี้เนี่ยปีหน้าอาจจะได้ไปนะในเจลีกเพราะว่ามีแมวมองมีทีมสนใจติดต่อมาอย่างแน่นอนแต่บุรีรัมย์จะปล่อยหรือไม่แค่นั้นเลยครับเพราะว่าเกมนี้เราก็เห็นศักยภาพของสุพนัทกันแล้วว่าไม่ได้เป็นรอง ตัวรุกของต่างประเทศโควต้าต่างชาติเลยบิโซลี่ยังไม่เท่ากับสุพนัทนะครับสุพนัทถ้าเกิดว่าไม่มีอาการบาดเจ็บผมว่ายังวิ่งต่อได้ยาวๆนะครับร่างกายค่อนข้างฟิตและก็จะพาบอลไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาหลายครั้งหลายคราวผู้เล่นยาโฮก็ต้องเตะต้องตัดเกมจนบาดเจ็บนั่นแหละครับก็อาจจะไม่หนักมากและก็มีลุ้นในการลงสนามเกมต่อไปด้วยถ้าขาดสุพนัทไปเหมือนขาดใจเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์แต่เรื่องราวสำคัญเลยที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ครับนั่นก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของเอเชียหลังจากที่บุรีรัมย์เอาชนะมาได้และก็ผ่านเข้ารอบมันก็เลยทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของไทยเราเนี่ยเบียดแซงจีนได้นะครับโอ้โหมันเกิดขึ้นจริงแล้วครับคุณผู้ชมครับบุรีรัมย์พาไทยลีกคว้าโควต้า2+1+1 แทนที่ของพญามังกรอย่างไชนีสซุปเปอร์ลีกที่ตอนนี้ไทยเราก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของเอเชียในโซนตะวันออกนะครับอันดับ 1 ยังเป็นญี่ปุ่นอันดับ 2 ยังเป็นเกาหลีใต้ก็ถือว่าห่างกับเราค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันดับ 3 เป็นไทยลีกของเราครับที่มีคะแนนรวมทั้งหมดนะ8 ปีมีคะแนนรวมอยู่ที่ 54.873 คะแนนส่วนฝั่งของจีนครับ8 ปีพวกเขามีคะแนนรวมอยู่ที่ 54.682 คะแนนซึ่งไทยลีกของเราแซงได้นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อและปี 2025 เราก็แซงจีนแซงเกาหลีใต้ด้วยนะครับคือเรามีคะแนนอยู่ที่ 14.875 จีนเนี่ยมี 10.250 แล้วเกาหลีใต้มี 13.569 น้อยกว่าเราในปีนี้สำหรับเกาหลีแต่ว่าในคะแนนรวม 8 ปีเนี่ยพวกเขาก็ยังรักษาระยะห่างไว้ได้เยอะมากประมาณ 30 คะแนนเป็นเรื่องยากที่เราจะตามทันนอกจากคว้าแชมป์3 สมัยติดต่อกันถึงจะแซงเกาหลีญี่ปุ่นได้ยากมากนะครับโดยการที่บุรีรัมย์บุกไปชนะยะโฮถึงถิ่น 1-0 ทำให้ได้คะแนนดิบเนี่ยเพิ่มเป็น 3 คะแนนบวกกับโบนัสการเข้ารอบ 1.5 คะแนนครับรวมแล้วก็ได้ 4.5 คะแนนและหารเฉลี่ยออกมา 4 ทีมที่เข้าร่วมถ้วยเอเชียในปีนี้ก็จะไม่บวกเพิ่ม 1.125 คะแนนครับคะแนนเรียลไทม์ก็เลยแซงจีนไปแต่ก็ยังต้องลุ้นนะครับให้เซี่ยงไฮ้เซินหัวไปแพ้คาวาซากิฟอนตาเล่ถ้าเกิดว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวสามารถเสมอได้คะแนนลีกจีนก็จะแซงไทยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 แต่ถ้าเกิดเซี่ยงไฮ้เซินหัวไปแพ้คาวาซากิฟอนตาเล่ก็จะทำให้โควต้าฟุตบอลสโมสรเอเชียในฤดูกาล 26-27 ได้โควต้าถ้วยใหญ่เนี่ย 2+1 แล้วก็ได้ถ้วย ACL2 1+0 ทันทีแต่ว่าเป็นฤดูกาล 2026 ถึง 2027 ซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ยังเป็นโควต้าเดิมครับ 1+1 และก็บวก 1 ซึ่งนี่แหละครับเป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สื่อจีนนั้นออกโรงฉุนแฟนจีนเองก็ออกโรงฉุนว่า เฮ้ยทำไมผลงานของจีนเละเทะได้ขนาดนี้แต่ผลงานของไทยมีทีมเดียวแต่แบกทั้งลีกจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมบุรีรัมย์นะพวกเขามีมาตรฐานการเล่นที่สูงสูงมากนะครับขนาดยาโฮที่มีแนวรุกตัวเก่งจากยุโรปถึง9คนยังเอาชนะไม่ได้แล้วสภาพทีมเป็นรองบุรีรัมย์ด้วยซ้ำโดยสื่อจีนหลายสื่อเลยครับเขาออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยเอาชนะยะโฮผ่านเข้ารอบทำให้ไทยลีกแซงหน้าจีนไปแล้วหรือว่าอีกพาดหัวหนึ่งครับเขาบอกว่ากระแสร้อนแรงมากหลังจากบุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายถ้าหากพวกนี้เซี่ยงไฮ้เซินหัวไปแพ้โควต้า ACL ของไชนีสซูเปอร์ลีกจะเหลือแค่1+1 แล้วก็มีเนื้อหาของสื่อจีนครับเขาบอกว่าการที่บุรีรัมย์เนี่ยเอาชนะยะโฮได้ 1-0 ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จทำให้สื่อต่างๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับฟุตบอลจีนสื่ออย่างเปยลี่เนี่ยเขาออกมาตีข่าวใหญ่เลยครับเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยบุรีรัมย์จะได้ตั๋วไปซาอุดิอาระเบียแล้วใครจะไปคาดคิดก็คาดคิดได้นะครับส่วนอีกสื่อหนึ่งอย่างหยวนเจียครับเขาบอกว่าเฮ้อบุรีรัมย์เข้ารอบถ้าเกิดพรุ่งนี้เซี่ยงไฮ้เซินหัวตกรอบโควต้า ACL ของพวกเราฤดูกาลหน้าจะลดลงจาก4ที่นั่งเหลือเพียงแค่3ที่นั่งในทันทีส่วนอีกสื่อหนึ่งอย่างเหวอเซิ่งนะครับก็บอกว่ายาโฮดารุนักซิมมีผู้เล่นต่างชาติถึง9คนยังแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าหากพรุ่งนี้เซี่ยงไฮ้เซินหัวไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไชนีสซูเปอร์ลีกจะตกที่นั่งลำบากจะถูกไทยแซงในตารางคะแนนของ AFC ซึ่งจะทำให้โควต้า ACL Elite ของพวกเราในฤดูกาลหน้าลดลงเหลือเพียงแค่1+1เนี่ยครับอันนี้คือเขาแสดงความเสียใจของสื่อไม่ใช่ของแฟนบอลนะครับแต่นี่เป็นสื่อที่ออกมาบอกว่าการที่บุรีรัมย์ชนะเนี่ยมันเป็นผลไม่ดีต่อจีนมากๆทำให้ไทยตอนนี้แซงหน้าจีนไปเป็นที่เรียบร้อยโดยก็ไม่ได้มีเพียงแค่สื่อจีนเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีคอมเมนต์แฟนจีนออกมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเฮ้ยไทยลีกตอนนี้เก่งกว่าเราแล้วหรอทำไมถึงโชว์ฟอร์มได้สุดยอดจริงๆหลายคอมเมนต์ครับเขาบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยมามืดจริงๆนะพวกเขาสุดติ่งและสามารถทำได้ครั้งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมฉันเอาใจช่วยกับการผ่านเข้ารอบต่อไปของพวกคุณหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการตัดสินของผู้ตัดสินเนี่ยน่าตกใจเล็กน้อยซึ่งเขายังคงหละหลวมมากแม้ว่า VAR จะเข้ามาแทรกแซงก็ตามคงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่สำหรับนักเตะและก็แฟนบอลยะโฮมันมีผลกระทบอย่างมากต่อความยุติธรรมของเกมฉันหวังว่าในอนาคตจะมีกลไกการลงโทษที่ยุติธรรมมากขึ้นส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าตลอดทั้งเกมทีมเยือนมีจังหวะแฮนด์บอลแต่พวกเขาไม่ได้ตรวจสอบ VAR หรือว่า replay แม้แต่ครั้งเดียวเช่นเดียวกับจังหวะเกมตีเสมอสุดท้ายไม่มีการวาดเส้น VAR หรือว่าวิดีโอ replay เลยผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ล้ำหน้าและเกมก็จบลงทันทีเนี่ยครับอันนี้ก็บอกว่าทำไมถึงไม่มี VAR ให้ดูไม่มีการตีเส้นให้ดูทั้งนี้มันเป็นช็อตสำคัญจังหวะสำคัญแต่ผู้ตัดสินเกมนี้เนี่ยชื่นชมนะไม่มีการลำเอียงนะครับเล่นแบบไหนก็ต้องได้แบบนั้นคือแม่น แล้วก็เป๊ะกับกติกามากแต่อาจจะแจกใบเหลืองยากนิดนึงนะครับปล่อยเกมไหลส่วนใหญ่อ่ะมาต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่ลูกทุกลูกจะต้องผ่านการตรวจสอบ VAR ผู้ตัดสินก็มีตาเช่นเดียวกันหลังจากผู้ตัดสินมองเห็นได้ชัดเจนแล้วเนี่ยและผู้ช่วยของ VAR เองก็ไม่มีปัญหาเกมก็เลยดำเนินการต่อไปได้บางครั้งฉันอยากยกเลิก VAR จริงๆถามว่าถ้าเกิดผู้ช่วยผู้ตัดสินมองเห็นได้ชัดเจนทำไมเขาถึงยกธงไม่ได้ถ้าทุกอย่างต้องตัดสินโดยใช้ AI ทำไมไม่ยกเลิกผู้ตัดสินประตูแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินล่ะเนี่ยครับอันนี้เป็นแฟนจีนนะไม่ใช่แฟนมาเลนะแฟนจีนเดือดแทนมาเลครับตอนนี้ส่วนอีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าการเป่านกหวีดที่แย่เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะฟุตบอลจีนเท่านั้นกรรมการไม่ยอมทำงานล่วงเวลาคือไม่ยอมทดเวลานั่นแหละครับส่วนอีกเม็ดนึงเขาบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของซานตงนี่เป็นการใส่ร้ายจีนคะแนนด้านเทคนิคของไทยซุปเปอร์ลีกนั้นจะแซงหน้าไชนีสซุปเปอร์ลีกแล้วส่วนอีกเม็ดนึงครับเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเสมอกันก็ต้องตกรอบอยู่ดีเพราะบุรีรัมย์ได้ประตูทีมเยือนอันนี้ไม่มีกฎ away goal นะครับในการแข่งขันเจอกับยะโฮเกมที่แล้วอ่ะต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าฉันมองยังไงก็ไม่ล้ำหน้านะสำหรับการยิงจังหวะสุดท้ายของยะโฮ AFC แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตลกการแข่งขันประเภทนี้มีไว้เพื่อฝึกฝนทีมเท่านั้นอย่าไปจริงจังกับมันเลยโอ้โหวันนี้ก็ไปเวลองทีมแล้วนะครับสำหรับแฟนจีนอีกเม็ดหนึ่งก็บอกว่าแต้มของไทยจะแซงหน้าจีนไปแล้วตารางคะแนนตอนนี้เปรียบเหมือนรถไฟกำลังตีลังกาฟุตบอลจีนต้องทำงานหนักมากกว่านี้ไม่เช่นนั้นแม้แต่ตำแหน่ง AFC Champions League พวกเขาก็อาจตกอยู่ในอันตรายได้อ่ะมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนจีนที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับเขาบอกว่าทำไมยะโฮกับบุรีรัมย์เนี่ยถึงอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วปล่อยให้ทีมญี่ปุ่นทีมจีนและก็เกาหลีต่อสู้กันเอง AFC ทำไปโดยตั้งใจผู้ตัดสินไทยซุปเปอร์ลีกสามารถเทียบกับผู้ตัดสินจีนได้ไหมเขาได้รับเงินเท่ากับกรรมการในลีกจีนหรือเปล่าเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นที่พูดถึงบุรีรัมย์และก็ไทยลีกของเราในการแซงค่าสัมประสิทธิ์นะครับมุมมองแฟนจีนหลายคนหลายท่านก็ไม่พอใจเท่าไหร่นะครับยังมีหนึ่งคอมเมนต์นะที่ผมลืมอ่านเขาบอกว่าการที่บุรีรัมย์จะไปเจอเกาหลีจีนหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องมีการจับฉลากแล้วคุณคิดว่ามีทีมจีนทีมไหนที่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้แน่นอนบ้างเนี่ยครับอันนี้เป็นการตอกย้ำว่าจีนเองถ้าเกิดเจอบุรีรัมย์เองก็งานยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ไม่ปล่อยง่ายๆแน่นอนพวกเขามี pattern การเล่นที่น่าสนใจแล้วก็มีการบิวอัพเกมที่เป็นระบบชัดเจนมากๆสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยครับต้องปรบมือดังๆให้กับตัวแทนไทยลีกตัวแทนจากไทยลีกของเราครับผ่านเข้ารอบ8ทีมไปแล้วก็มีโอกาสลุ้นจะเจอซุปเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนแล้วการจับฉลากในรอบ8ทีมเนี่ยโซนตะวันออกต้องเจอกับโซนตะวันตกเท่านั้นก็คือบุรีรัมย์ต้องเจอกับอัลนาเซอร์ต้องเจอกับอัลซาดต้องเจอกับอันอาลีหรือต้องเจอกับอันฮีลานซึ่งอัลนาเซอร์เนี่ยผู้เล่นตัวหลักตัวเก่ง มีทั้งคริสเตียโน โรนัลโด ซาดิโอ มาเน่ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ หรือว่าอัลซาดเนี่ยก็มีอัครามอาฟิฟ โมฮัมเหม็ด คาบาร่า อดีตนักเตะโมนาโก หรือว่าอีกทีมหนึ่งจากซาอุดิอาระเบียครับ อันอาลี ก็จะไปเจอกับริยาสมาเลสผู้เล่นคนเก่าของเลสเตอร์ เจดูอาร์เมนดี้ หรือว่าแฟรงค์เครสลีย์นะครับอดีตผู้เล่นเอซีมิลานกับบาร์เซโลนาแม่แต่ละคนถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ และยังมีอีกทีมหนึ่งที่ลุ้นเจอก็คืออัลฮิลาน ก็จะมีลุ้นเจอกับรูเบนเนเวส อเล็กซานโดมิโตวิช หรือว่าจาวคันเซโล แต่ละคนแต่ละทีม บุรีรัมย์ขอแค่ได้แข่งได้ประสบการณ์ มันก็ภาคภูมิใจที่สุดแล้วนะครับ เจอใครก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากเจอซูเปอร์สตาร์หนักๆหน่อย ก็ต้องอัลนาเซอร์แหละครับ หรือไม่ก็เป็นอัลอาลี ก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ค่อนข้างโด่งดัง แต่ถ้าเกิดเจอซูเปอร์สตาร์ที่ไม่ดังก็เป็นอัลซาดจากกาตาร์อัลฮิลานจากซาอุดิอาระเบีย ทีมจากซาอุเนี่ยผ่านเข้ามาถึง 3 ทีม ซาอุตอนนี้ก็เป็นเจ้าแห่งโซนตะวันตกแล้วนะครับ มาเจอโซนตะวันออกที่มีทั้งญี่ปุ่นที่มีทั้งไทยลีก ซึ่งบุรีรัมย์เองการผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่แข่งขัน AFC มา โดยครั้งแรกเนี่ยผ่านเข้ารอบในปี 2013 ครับ ตอนนั้นฟอร์มดีมากนะ เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย AFC Champions League และก็ครั้งนี้ครั้งล่าสุด ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเหมือนกันในปี 2025 ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเล่นรอบ 8 ทีมในถ้วยเอเชียครั้งแรกในรอบ 12 ปี ซึ่งการจับฉลากในรอบ 8 ทีมนะครับก็จะจับขึ้นในวันที่ 14 มีนาคมนี้ ก็เจอได้ทั้งหมดเลยครับ เจอใครก็ได้ไม่มีกลัว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของบุรีรัมย์เองก็คือ คุณลุงเนวินครับเหมือนเล่นของหนักเหลือเกินนะเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเดินตั้งแต่ประตูตัวเองจนถึงประตูคู่แข่งเดินเอง แล้วก็มีการพรมน้ำใส่สนามอะไรต่างๆ นานาครับ เป็นการเล่นของตอนนี้ในกระแสโลกออนไลน์ของมาเลเซียก็สงสัยกันว่า เฮ้ยตกลงแล้วบุรีรัมย์ทำอะไรกันแน่นะครับทำไมเขาเล่นของหรือเปล่ายาโฮยิงยังไงก็ไม่เข้ายิงเข้าไป 2 ประตู แต่ก็ยังไม่ชนะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอีกหนึ่งเรื่อง แต่ที่แน่ๆบุรีรัมย์ทีมเดียว โกยไป 50 กว่าล้านบาทแล้ว และสุดท้ายนี้ก็มารอตามกันต่อครับในรอบ 8 ทีมลุ้นกันว่าจะเจอใคร ยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับ และในส่วนของคลิปนี้ ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย